ขณะที่ถ่ายทอดธรรมอยู่ จะเห็นว่าหลายๆ ครั้งที่คัมภีร์ชีวิตแกะดำนั้น พูดพูดอยู่ก็ออกไปอีกเรื่องหนึ่ง พูดพูดอยู่ก็ออกไปอีกเรื่องหนึ่ง หลายคนจะบอกว่าเฮ้ยตั้งใจฟัง แต่พอตั้งใจฟังก็ออกไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ ท่านลองนึกว่าหากท่านยืนอยู่บนเวที ใครอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นมารู้จักหมอลำกลอนไหม หมอลำกลอน หมอลำกลอนแปลว่าศิลปินที่ร้องเป็นกลอน เอาคำพูดมาพูดเป็นกลอน เราเรียกว่าหมอลำกลอน ซึ่งมันเป็นต้นกำเนิดหมอลำซิ่ง ที่เชิบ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 ใส่กอง ใส่กองชุด ใส่เบส แล้วก็เต้น ใส่นุ่งน้อยห่มน้อยเต้นโชว์ เป็นที่มาแต่จริง ๆ แล้วหมอลำกลอนเป็นที่มาของนักปราชญ์หรือบัณฑิตในสมัยก่อน คือเขาสามารถเอาเรื่องราวต่างๆ มาพูดเป็นกลอนเข้าทำนองแคน ถ่ายทอดมา ไม่ว่าจะเป็นหมอลำอัศจรรย์ หมอลำที่ทำเกี่ยวกับพุทธธรรมนาย รำเกี่ยวกับพุทธประวัติ รำเกี่ยวกับประวัติบ้านเมืองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศรีโคตรบูรณ์ศรีโคตรเพชรตะบองเวียงจันทน์ล้านช้าง หรือเรื่องราวต่างๆ และที่สำคัญทุกๆภาคก็จะมีนักปราชญ์ที่เป็นศิลปินเหล่านี้ แต่วันนี้ก็เปลี่ยนไปตามสมัย เพราะว่าใจคนเร็วก็อยากจะฟังอะไรเร็วๆ จริงไหม เหตุผลที่เราต้องกล่าวเรื่องนี้และแยกออก เพราะว่ามันมีหมอสอย คนสอยหรือคนแซวนั่นแหละ มันจะมีแผนกแซวแผนกสอย คือเขากำลังพูดอยู่บางทีเขายังพูดไม่จบเลยนะ ไอ้หมอสอยก็โอ้หมอลำยกตัวอย่างให้ท่านฟัง โอ้โหละนอ แล้วนิดหนึ่งสอยสอยนกแต่แต่บินข้ามไปไผผู้ใดบ่เคยพ้อของใหญ่ให้มาเบิ่งทางนี้เด้อฮิวไอ้พวกที่เห็นด้วย ท่านลองดูซิว่าหมอสอยพวกนี้มันเหมือนกับคนกดคอมเมนต์ในคลิปต่างๆ หรือเปล่า บางทีเนี่ยหมอลำเขากำลังลำเรื่องพระพุทธเจ้าอยู่ ไอ้ตาหัวเถิกหัวล้านขี้เมา หิ้วเหล้าขาวมาหนึ่งขวด เอาใส่กระเป๋าหลังกางเกง เสื้อไม่ใส่เดินเอ้ขอสวยในหมอลำขอสวยเนี่ยจริงหรือเปล่าท่าน เขากำลังพูดถึงพระพุทธเจ้าอยู่ ไอ้นี่มาสอยเลย เหมือนหลวงปู่ท่านเอารูปช้างกับหมาน่ะหมาเฮาสร้างก็ตามสร้างของหมา แล้วแต่สิ้นสตาระหว่างหมากับสร้าง ไม่ได้ไปว่าเขานะ เตือนตัวเอง ฉะนั้นหลายท่านที่มันนั่งฟังอุ้ยไปว่าคนนั้นคนนี้หรือเปล่า เปล่า เตือนตัวเองจะได้ไม่พลั้งไปเผลอไปพลาดไป ถามหน่อยเถอะท่าน ท่านว่าถ้าเกิดเห็นภาพหนึ่งนะช้างเดินไปแล้วหมาเห่าหมาฝูงเลยนะไม่ใช่หมาตัวเดียว ไอ้ตัวเดียวมันไม่กล้าเห่าเพราะมันเห่าสักพักมันก็ต้องไปหาพวกมาเห่า หมาฝูงใหญ่ไล่เห่าช้าง ท่านลองนึกภาพนะนึกต่อไปอีกต่อไปอีกเลยไปช้างโมโหทนไม่ไหวกลับมากัดกับหมาเหรอ ช้างกัดกับหมาไอ้ที่น่าสมเพชเนี่ยมันช้างนะ ตอนแรกก็โอ้สมเพชหมานะโอ้ไม่ได้เจียมตัวเลยพวกมึงเนี่ยเห่าหาพวกไม่เห่าสู้เขาไม่ได้ตัวก็ไม่เท่าวาสนาก็ไม่ใช่ แต่เอาเขาจริงๆเขาช้างโมโหทนไม่ไหวคุมอารมณ์ไม่อยู่หันกลับไปไล่กัดกลับมา เปลี่ยนความเวทนามาเป็นเวทนาช้างสมเพชช้างนะ ไม่ได้สมเพชหมาด้านนี้ นะสมเพชช้างบอกโอ้ยหาเอ้ยตัวใหญ่ซะเปล่าใจป่าซิวใจหมด ทำไมช้างถึงกลัวหมดก็คิดเอา